คืออย่างนี้ข้อเท็จจริงที่เป็นข่าวในทั้งโซเชียลมีเดียแล้วก็ในหน้าหนังสือพิมพ์นะ ก็คือ เครื่องหมาย Pang Cha ที่มีการพูดถึงว่ากรมทรัพย์สินทางปัญญามีการจดเครื่องหมาย การค้า ให้กับผู้ประกอบการรายหนึ่ง ขอเรียนว่าการที่กรมทรัพย์สินทางปัญญารับจดเนี่ยนะ เครื่องหมายการค้าอันนั้นเนี่ยเป็นการที่คุ้มครอง ผมใช้คำว่าโลโก้แล้วกันเราคุ้มครองทั้งโลโก้และคำ ก็คือโลโก้น่าจะเป็นรูปลูกไก่แล้วก็คำ หมายความว่า เจ้าของร้านเครื่องหมายการค้าอันนั้นได้รับการคุ้มครอง ทั้งรูปลูกไก่ พร้อมกับ คำว่า Pang Cha ฉะนั้นเนี่ยผู้ประกอบการรายอื่นเนี่ยไม่สามารถนำลูก รูปภาพรวมที่มีลูกไก่และ Pang Cha ไปใช้ได้ แต่คำว่า Pang Cha คำเดียวใครก็ใช้ได้ ขอให้แยกออกจากกันนะ คำว่าภาพเครื่องหมายการค้าเนี่ยคือโลโก้บวกคำว่า Pang Cha ใครจะหยิบทั้งภาพรวมไปใช้ไม่ได้ แต่ว่าผู้ประกอบการที่ขายเครื่องดื่มต่างๆขนมปังสามารถนำคำว่า Pang Cha ไปใช้ได้